สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดู วัดของอดีตหลวงปู่เณรคำผู้โด่งดังนะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ ตำบลยางนะครับ อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เมื่อก่อนวัดนี้นะครับจะคร่ำคาไปด้วย ผู้คนจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการระดับสูงนะครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ ดาราดังๆทั่วประเทศนะครับจะมา แวะเวียนมาทำบุญนะครับมาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินมาเป็น เจ้าภาพ งานนู้นงานนี้นะครับ เมื่อครั้งที่อดีตเณรคำ จำพรรษาอยู่ที่วัดนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับวัดนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นจากวัดป่าขันติธรรมนะครับเป็นวัด เกติยาราม นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็ที่เห็นเขียวๆก็คือ พระแก้วมรกตพันล้านนะครับตรงนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับเงินจำนวนมากนะครับที่อดีตเณรคำนะครับหรือสมีเณรคำนะครับ บริจาคร่วมบริจาคมาแล้วก็มาก่อสร้างนะครับ ซึ่งความจริงนั้นนะครับก็ตามที่เป็นข่าวนะครับ ก็ได้นำเงินไปใช้ ในทาง ใน หลายทางนะครับตามที่เป็นข่าวกันนะครับตรงนี้คือวัดนะครับ วัด ว่าจะเป็นวัดร้างก็ไม่ใช่นะครับก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่า ดู ดีๆก็มี ชาวบ้านนะครับเข้ามาทำความสะอาดนะครับ ปัดกวาดลานวัดก็สะอาดนะครับ หญ้านะครับก็มีตัดบ้างไม่ตัดบ้างนะครับแต่ว่า มันจะมีตึกหนึ่งนะครับที่ เป็นตึกของอดีตเณรคำเคยอยู่นะครับน่าจะเป็นตึกร้างนะครับไม่มีคนอยู่นะครับเดี๋ยว ผมจะพาทุกท่านนะครับเดินเข้าไปดูรอบๆบริเวณวัดกันนะครับแล้วก็เข้าไปดูในตึกนะครับว่า จะเป็นอย่างไร ดูครับวัดนี้นะครับก็ จะได้นะครับ การก่อสร้างเมื่อ ครั้งอดีตเณรคำ ยังมีบารมีอยู่นะครับ ก็มี ระดับคน ระดับ ใหญ่โตนะครับที่เข้ามาทำบุญวัดนี้นะครับ ดารา ที่มีชื่อเสียงนะครับ ดาราดังนะครับ ข้าราชการระดับสูงนะครับก็คือ ทั้งระดับจังหวัดและก็ระดับประเทศนะครับเดินทางมาที่นี่นะครับ แล้วก็มีเจ้าของบริษัทเจ้าของ ระดับเจ้าสัวนะครับเดินทางมาทำบุญที่นี่ เยอะนะครับ เงินเนี่ยสะพัด เป็นพันล้านนะครับที่วัดนี้นะครับ ดูครับปล่อยให้ทิ้งร้างเป็น10 ปีแล้วนะครับตั้งแต่เณรคำนะครับโดนจับนะครับ เณรคำก็ได้หนีไปอยู่ที่อเมริกานะครับแล้วก็โดนจับ ส่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนนะครับ มาที่ประเทศไทยนะครับ ดูครับถ้าเณรคำไม่โดนจับนะครับผมว่าวัดนี้น่าจะรุ่งเรืองมากๆนะครับแล้วก็เงินก็น่าจะสะพัด มโหฬารนะครับ มหาศาลนะครับสำหรับเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินเข้าไปด้านใน ดูด้านในกัน ตรงนี้นะครับก็คือ จะทำเป็นช็อป นะครับ ขายวัตถุมงคลนะครับ ตรงนี้มีกระจกกั้นใสๆนะครับกระจก มันก็น่าจะเป็นห้องนะครับ เนี่ยนะครับ เขียนไว้นะครับว่า วัดป่าขันติธรรมนะครับ อาจจะเป็นออฟฟิศ ขายพระเครื่อง ของ หลวงปู่เณรคำเนี่ยนะครับก็มีชาวบ้านเขามา ผ่านวัดนี้นะครับเพราะว่าเขาจะไปที่ไร่ที่นาเขานะครับก็จะผ่านวัดนี้ ก็มีชาวบ้าน เขา นำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงในบริเวณวัดบ้างนะครับแล้วก็ เพราะว่าบริเวณวัดก็กว้างพอสมควรนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับนู่นนะครับจะมองเห็นกุฏินะครับเป็นหน้าจั่วตรงนู้นนะครับ3ชั้นนะครับ ตรงนั้นก็คือ อดีตเณรคำเคยจำพรรษาอยู่ที่กุฏิ จนหลังนั้นนะครับ ดูนะครับ ถ้า เณรคำไม่โดนจับสักก่อนนะครับวัดนี้จะเป็นวัดที่ ใหญ่โตมโหฬารนะครับโด่งดัง ในสมัยนั้นนะครับถือว่าโด่งดังมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดินเข้าไปดูด้านในกัน ก็สะอาดสะอ้านนะครับลานวัดบริเวณลานวัดนะครับแต่ ตอนที่ไปถ่ายคลิปนะครับก็ ไม่เห็น มีพระนะครับ หรือว่าท่านน่าจะอยู่ในกุฏิ หรือเปล่านะครับเพราะว่าก็ไม่เห็นเดินออกมานะครับก็ ไม่ได้ขออนุญาตนะครับแต่ว่าทางชาวบ้านเขาบอกว่าเข้าไปได้นะครับไปถ่ายคลิปได้นะครับ ชาวบ้านบริเวณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน เดินเข้าไปดูด้านในกุฏิ ตรงนี้นะครับก็คือกุฏิเล็กๆเป็นหลายสิบหลังนะครับเมื่อก่อนนะครับก็น่าจะมีพระเยอะ พระที่จำพรรษาอยู่วัดนี้ น่าจะเยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้นะครับประตูไม่ได้ล็อกนะครับก็ ชาวบ้านบอกว่าสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับก็ เพราะว่าเดินมาก็ไม่เห็นพระนะครับที่จำพรรษาอยู่ก็เลย จากการสอบถามชาวบ้านก็บอกว่าเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็เลยได้มาถ่ายคลิปให้ ทุกท่านนะครับชมกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นชั้นที่1นะครับดูเสานะครับ เณรคำนะครับจะชอบสีเขียวสีทองนะครับสีเหลืองนะครับ ก็เอานำก้อนหินมาประดับประดาอยู่บริเวณเสานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นออฟฟิศของพระนะครับออฟฟิศของวัด ให้เป็นห้องทำการนะครับ นี่ก็มีตู้เซฟนะครับมีตู้ ใส่เอกสารตู้อะไรนะครับมีโต๊ะทำงานนะครับ นี่คือ ชั้นที่1นะครับ ก็ ถือว่าสภาพก็โอเคอยู่นะครับน่าจะมีคนมาทำความสะอาด บ้างหรือเปล่านะครับ ผมคาดว่าน่าจะมีครับนี่คือตู้บริจาคนะครับสมัยก่อนนะครับ แล้วก็มีพวก โต๊ะเก้าอี้นะครับ นี่คือชั้นที่1ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะครับชั้นที่1นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปดู ขึ้นไปดูนะครับชั้นที่2นะครับ นี่นะครับทางนี้ห้องน้ำนะครับ ด้านหลังกุฏินี้นะครับก็ น่าจะ ใช้การไม่ได้แล้วนะครับเพราะไม่มีใครอยู่นะครับดูนะครับ นี่คือชั้นที่2นะครับ ชั้นที่2นี้จะมีขี้นกนะครับขี้นกพิราบ ฉุนจมูกเลยนะครับกลิ่นฉุนจมูก ชั้นที่2นี่คือบริเวณชั้นที่2นะครับ กระเบื้องโอ้นกบินไปแล้วครับ นกอยู่เยอะนะครับ ชั้นที่2ก็จะทรุดโทรม นะครับ มีอยู่ 4 5 ห้องประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ดูแต่ละห้องนะครับกระเบื้อง ก็ร่อนไปแล้วนะครับก็ร่อนกระเบื้องนะครับ ทุกอย่างก็ ไม่ได้บำรุงนะครับไม่ได้รักษาก็ ย่อม ส่งผลให้ เสื่อมสภาพตามกาลเวลานะครับ นี่ห้องที่2นะครับ พามาดูห้องที่2ห้องที่2ก็ มีตู้เสื้อผ้า ก็ มีที่นอนนะครับ แอร์ก็ โดนถอดออกไปนะครับ ต่อมาครับพาทุกท่านมาดู ห้องที่3นะครับห้องที่3ห้องที่3นี้น่าจะเป็นห้องทำงาน มี โต๊ะทำงานมี เครื่องร่วมหมู่บูชานะครับมีที่นอน มีเตียงนอนนะครับมี สารพัดครับห้องนี้นะครับมีเยอะนะครับ ต่อมานะครับ ที่2ที่3แล้วนะครับห้องที่4นะครับพาทุกท่านเข้ามาดูห้องที่4นะครับ ห้องที่4ก็มีเตียงนอนนะครับก็แอร์ถูกถอดออกไปอยากยงอยากแย่เต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูห้องที่5นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับห้องที่5นี้นะครับก็ มีเตียงนะครับ มีเตียงนอนนะครับ แอร์ก็ถูกถอดออกไปแล้วนะครับ ห้องที่5กระเบื้องนะครับก็พังนะครับ กระเบื้องและฝ้าด้านบนก็ทะลุนะครับ เป็นที่อยู่ของนกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ขึ้นไปดูชั้นที่3นะครับ โอ้ ขี้นกพิราบเต็มเลยครับ ชั้นที่3โอ้กลิ่นฉุนมากนะครับ ชั้นที่3ชั้น3นะครับ เป็นชั้นดาดฟ้านะครับ โอ้ นกนะครับ เต็มเลยนะครับ บิน ไปหมดนะครับ นก ชั้นนี้นะครับ คาดว่าจะเป็น ห้องของ เณรคำหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็ทรุดโทรมนะครับ เป็นที่อยู่ของนกจำนวนมากนะครับ เป็นพันๆตัวนะครับ นกอยู่ชั้นนี้นะครับ ทำรังแล้วก็ ถ่ายมูลนะครับ เต็มนะครับ กลิ่นนี่ฉุนเลยนะครับ ชั้นนี้นะครับ มองเห็น พระแก้ว เขียวมรกตนะครับ วงใหญ่ที่อดีตเณรคำเคยสร้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ